สว่านไฟฟ้า สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ PRESCOTT ขนาด สามทับแปด นิ้ว สว่านคุณภาพฟังก์ชันครบครัน สามารถตอบโจทย์การใช้งานทั้งขันสกรูเจาะเหล็ก เจาะไม้ เจาะได้สบายๆ ภายในกล่องประกอบไปด้วย สว่านไฟฟ้า PRESCOTT ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ คู่มือการใช้งาน แปรงถ่าน สว่านไฟฟ้า PRESCOTT ขนาดหัวจับสว่าน สิบ มิลลิเมตร ด้ามจับกระทัดรัดน้ำหนักเบา เหมาะใช้งานในที่แคบช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการใช้งานต่อเนื่อง หัวจับดอกแบบมือหมุน ทำให้ถอดดอกสว่านได้อย่างรวดเร็ว สวิตช์เปลี่ยนทิศทางการหมุน สามารถปรับโหมดการใช้หมุนซ้ายหมุนขวาได้อย่างสะดวก สวิตช์การทำงานแบบ soft switch แข็งแรง ทนทานใช้งานง่าย ปุ่มปรับระดับความเร็วรอบ ใช้สำหรับปรับความเร็วรอบตามความต้องการ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สามพันสามร้อย รอบต่อนาที ปุ่มล็อกสวิตช์ใช้สำหรับล็อกสวิตช์เพื่อการทำงานได้อย่างต่อเนื่อง มีช่องระบายอากาศ ช่วยระบายอากาศได้ดี งานเหล็กเจาะเร็ว ด้วยโหมดปรับความเร็วที่เหมาะสมกับงาน งานขันสกรู ใช้ง่าย สะดวกสบาย งานเจาะไม้เจาะเร็วเจาะไว สามารถทำงานต่อเนื่องยาวนานได้ตลอดทั้งวัน